สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองกินมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในปี 2020 นะครับ ยี่ห้อเนี่ยไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ PAQUi อะไรมั้ง ONECHIPCHALLENGE นะครับ อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากจากอเมริกานะครับ ขอบคุณพี่ดอน กล่องหนึ่งประมาณ 6-7 ดอลลาร์นะครับ ดูคำเตือน It hurt like hell เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงข้างในนะครับ ทรงหลุมศพมาเลยครับ แล้วก็จะเป็น คำอธิบายว่ากินยังไง อันนี้คือตัวมันฝรั่งนะครับ มาแผ่นเดียวจริงๆ ก็ ถอยหลังไม่ได้แล้ว เปิดแล้ว นี่เขาก็บอกประมาณว่าคุณจะเจออะไรบ้างนะ เขาบอกว่าข้อ 1 ลิ้นคุณจะเผ็ดมาก ข้อ 2 เหมือนถูกยับใบหน้า ข้อ 3 สายตาจะเริ่มพร่ามัวจากน้ำตาที่ไหลออกมา ข้อ 4 เจ็บไปถึงจะแสบไปถึงตับ กัดนี่อะไรกึ๋นกึ๋น
ไส้
ไส้อะไรพวกนี้แล้วก็ข้อ 5 ก็คือคุณจะถูกน็อกเอาท์ <laughs> โดยที่เราเนี่ยสู้กับพริกไทยหรือพริกเนี่ยชื่อ Reaper นะครับ โดยที่มันฝรั่งเนี่ยก็จะผสมหลายๆอย่างเลยล่ะ มีพวกเสฉวน พวก scorpion chili pepper อะไรพวกเนี้ยเขาเขียนอธิบายไว้ แล้วก็ วิธีกินก็คือกินทั้งแผ่น รอให้นานที่สุดก่อนจะดื่มน้ำนะครับ แล้วข้อ 3 ก็โพสต์ลงโซเชียลใส่ #onechipchallenge นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันว่า ใครจะเป็นแชมเปี้ยนระหว่างคนกับมันฝรั่งนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวจะลองแกะกิน โอ้โห กลิ่นเหมือนของเน่าเลยเปรี้ยวๆอ่ะ เดี๋ยวนี้มีแตกอยู่2ชิ้นนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้ตากล้องถ่าย งั้นผมต้องกินทั้งชิ้นแล้วล่ะ เฮ้ยโอเค ลองกินดู เฮ้ย กัดดีกว่าว่ะแม่งเสียวๆอ่ะไอ้ทั้งอันเลยแล้วกันนะ <coughs> จืด ตัวมันฝรั่งอะอร่อยมากเลย เป็นแบบ เป็นชิปแบบดีๆหนาๆหน่อยอะ รสชาติจืด กลิ่นพริกพุ่งเลยตอนนี้แบบ กลิ่นแบบพริกป่นอะ กลิ่นพริกป่นขมๆอะนะ เค็มนิดๆ ก็อร่อยดีว่ะ ค่อยๆมาแล้วนิดนึง เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เพราะว่าความเผ็ดมันค่อยๆมา ตอนนี้หัวเริ่มแบบ เริ่ม คันๆแล้ว ความเผ็ดเริ่มมาจากตรงลิ้นแล้ว ไอ้เหี้ย ก็ยังรู้สึกว่า ทนไหวอยู่นะ น้ำตาไหลแล้ว คืนนี้ก่อนกินเนี่ย พี่สาวเตือนให้กินอย่างอื่นก่อน ลมขึ้นเลย โอ้ย ไอพริกนี้มันชื่อพริก Reaper โอ้ยเฮียเผ็ดว่ะ นี่จริงกินน้ำอะไรได้นะ ทำไมเราต้องไม่กินวะ โอ้จะไม่ไหวแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลแล้ว โอเค โอ้ยน้ำมูกก็ไหล เฮียเศร้าว่ะ ไอ้เหี้ยทีเด็ดว่ะ โอ้ย โอ้ย คือความรู้สึกตอนนี้มันเผ็ดแบบ ไม่รู้จะรออะไรอ่ะคือแบบอยากกินน้ำกินนมอ่ะ โอเคนะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะครับสวัสดีครับ ONECHipChallenge